สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการ เสียบยอดนะครับ ก็คือ ฝรั่ง ทุเรียนใกล้เคียงกันหมดครับ ก็คือ เทปยืด สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ มีด ก็กรรไกร ยอดพันดี นะครับ อ่า ขั้นตอนแรกก็คือ ก็ นี่นะครับ ใช้มีดปาดรอยช้ำนิดนึง ปาดรอยช้ำของกรรไกรออกเสร็จแล้ว ให้ผ่า ผ่าสัก อ่า นี่ครับ หนึ่ง ครึ่งใบมีด เต็มใบใบมีดเต็มกับครึ่งหนึ่งอ่า ถ้าเป็นคัตเตอร์ใบใหญ่ก็เต็มใบครับ ผ่าให้ยาวเลยก็ได้ครับ ติดง่าย เสร็จแล้ว นี่ ยอด พันดี ใบมีด ใบมีดต้องคมนะครับ อ่าอันนี้ผมสอนปาดข้างหน้าก่อนเนาะ เดี๋ยวด้านข้างเดี๋ยวคลิปตัดไปก็ได้ อันนี้คือเป็นรอยตัด อ่าอันนี้เรา รอยตัดของกรรไกรก็คือมันจะช้ำ เราใช้ มีดตัดออก เสร็จแล้วก็นี่เลย ปาดปุ๊บอ่ามีดคมหนึ่งที มีดคมปาดเลย กลางคืนมองไม่ค่อยเห็น <laughs> อ่านี่ เรียบร้อย นี่ครับ มีดคมเนาะ แล้วก็ ที่เราผ่าไว้เราเสียบเข้าไปได้เลยปุ๊บ เนี่ย ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ มีเทปยืดก็คือ อ่า เอามาแค่นี้พอแล้วจับปุ๊บยืดออกนิดนึง ก็อันนี้พันแบบมือใหม่นะครับ พันหนึ่ง นี่ครับ พันจากบนลงล่าง ไม่ต้องกลัวนะครับ บางท่านพันจากล่างขึ้นบนก็ได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ แต่ที่ผมอยากให้แนะนำก็คือพันจาก บนลงล่างดีกว่า นี่ เอาง่ายๆนะครับ อ่า นี่แบบนี้ พันเสร็จ แล้วก็ ผูกหน่อยหนึ่งปึ๊บ แล้วก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เนาะเสร็จแล้ว ทำไม ต้องห่างก็คือ เวลา พวกต้นไม้คายน้ำครับ นี่ มันจะได้ไม่อบยอดมันจะได้ไม่เน่าครับน้ำมันจะได้ไหลออกง่าย แบบนี้ลักษณะ เสร็จไปแล้วหนึ่ง ถ้าเป็น เพื่อนๆมือใหม่ แนะนำให้เสียบ สัก สองข้อตา เผื่อว่าบางท่านก็เห็นมองเห็นว่าข้อตามัน นี่นะครับหนึ่ง หนึ่งคู่ใบสองคู่ใบสามคู่ใบ ก็คือหนึ่งคู่ตาสองคู่ตาสามคู่ตาก็ได้เรียกง่ายๆนี่ครับ เอาเป็นคู่ใบ อันนี้ นะครับตรงนี้ยังมีรอยตาแตก วิธีการเลือกยอดนะครับนี่ครับจะมีปุ่มแตกออกมานิดนึงนะเป็นตาแตกเล็กๆแบบนี้ครับจะติดง่าย ปุ๊บปุ๊บ นี่เลยครับ เอาแบบเร็วเลยนะ มีดคมไปง่ายไปเร็วปาดได้บาง มีดคม นะครับก็ ให้ชิดข้างใดข้างหนึ่งนะครับในกรณีที่ยอดยาว ยอดยาวยอดเบน ยอดกว้าง เนี่ยนะครับแล้วก็จะทำแบบนี้ง่ายๆอันนี้คือ มือใหม่ ทำยังไงก็ได้ครับเดี๋ยวเราเข้าถุงอบอีกทีนึง นะแค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทำให้ดู อีก หนึ่งอัน แบบนี้ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อ่าตัด ตัดตัด นี่คือปาดรอยช้ำ ที่กรรไกรเขาตัด แล้วก็พา พาให้ลึกเลยครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว ยอด อันนี้ ตัดออกหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็ ปาดด้านข้างนะรอบนี้ นี่ด้านข้าง อันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านข้าง ให้ผมจะปาดด้านข้างนะรอบนี้ คือเอาจริงๆปาดด้านไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เราถนัด แต่ถ้า ตอเล็กเราปาดด้านข้างนะครับ เวลาเสียบมันจะเสียบง่าย ถ้า ถ้ายอดมันใหญ่ แล้วตอมันเล็ก ถ้าปาดด้านหน้า มันจะดูใหญ่บานไปเลย แต่ถ้า ยอดใหญ่ตอเล็กปาดด้านข้างนะครับ มันจะเสมอเป๊ะเลย เนี่ยเสมอเป๊ะเลย ท่านใด ฟังแล้ว ไม่เข้าใจ ทักมาถามส่วนตัวได้นะครับ แบบนี้เลย อันนี้สำหรับน้องใหม่ เวลาอบก็เอาเข้าถุงอบ ปกติ เหมือน เข้าถุงอบเหมือน อบ อบที่เขาเสียบ ยอดทุเรียนอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ คล้ายๆกันลักษณะเดียวกัน นะครับ เนี่ยมันเป็นรอยช้ำอยู่ มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นรอยช้ำนะ รอยช้ำดำๆนะครับ ใช้มีดสะกิดออกเลยครับ มันเป็นรอยกรรไกรตัด แล้วเราก็ปาดข้าง นี่คือข้างใบ แบบนี้อ่ะ ปุ๊บ ปาดให้บางหน่อยนะครับ แต่ว่ามีดต้องคมนะ ถ้าปาดหลายรอบมันจะช้ำ อืม ลักษณะมันจะอยู่แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ พันไปเลยลงล่างลงล่าง การตัดต่อเนื้อเยื่อของพืช ทุกชนิด เกือบคล้ายกัน ก็คือ คล้ายกันหมดนะครับ แต่ว่าต่างกันแค่ เทคนิค เทคนิคนิดหน่อย อย่างเช่นฝรั่งคายน้ำเยอะ ฝรั่งคายน้ำเยอะ แล้วก็ พันให้ห่าง ก็คือลด การเน่า ได้ระดับหนึ่ง นี่นี่ดูด้านหน้าครับ นี่ครับถุงอบ นี่อบไว้ ประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ดูการอบนะครับ พอดีคลิปนี้ผม ทำคนเดียวแล้วก็ยังไม่สะดวก เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวทำให้นะครับผม สวัสดีครับ